สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเบสเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนหน่วยของเล่นวัยเด็กนะคะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องการทำของเล่นด้วยตนเองนะคะ กิจกรรมแรกของเราเป็นกิจกรรม เช้าวันใหม่สดใสแข็งแรง นะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายตามจังหวะเสียงเคาะ ช้า ปานกลาง เร็ว และให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายประกอบคำบรรยายนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
ให้เด็กๆยืนขึ้น แล้วให้เด็กๆเตรียมตัวเลยนะคะ เด็กๆกำลังเล่นอยู่ที่บ้าน วิ่งกระโดดไปอย่างสนุกสนาน จากนั้นก็ไปหยิบหุ่นยนต์มาเล่น พาหุ่นยนต์เหาะไปรอบๆห้อง แล้วเอาหุ่นยนต์ ไปนั่งบนรถบรรทุกของเล่น ขึ้นภูเขา ขับลงภูเขา แล้วขับไปอย่างรวดเร็วตามพื้นราบ พอเจอสิ่งกีดขวาง ก็เบรก หยุดรถอย่างรวดเร็ว ทำให้รถคว่ำ หุ่นยนต์ก็ตกลงมาจากรถ เด็กๆรีบหยิบตุ๊กตา แล้วมีทหาร ขับรถยนต์อีกคันมาช่วยลากรถบรรทุก และหุ่นยนต์กลับบ้าน พอสักพัก เด็กๆได้ยินเสียงคุณแม่เรียกไปกินข้าว เด็กๆจึงเก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อย แล้วไปกินข้าวกับคุณพ่อ คุณแม่ คุณแม่ชมว่า เป็นเด็กดี เล่นแล้วรู้จักเก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อย ให้เด็กๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อ โดยการยืดลำตัว ยืดแขน ยืดขา แล้วหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทำได้ไหมคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมกลุ่มใหญ่นะคะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องการทำของเล่นด้วยตนเองนะคะ ก่อนอื่นคุณครูมีภาพม้าก้านกล้วยมาให้เด็กๆได้ดู และใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 เพื่อบอกลักษณะของก้านกล้วยนะคะ
เด็กๆคิดว่าก้านกล้วยคือส่วนใดของต้นกล้วยคะ เด็กๆบอกได้หรือไม่ว่าก้านกล้วยมีประโยชน์อย่างไรคะ เด็กๆเคยทำม้าก้านกล้วยหรือไม่คะ เด็กๆรู้หรือไม่คะว่าม้าก้านกล้วยมีวิธีการทำอย่างไร การทำของเล่นด้วยตนเองเป็นการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ให้กับเด็กๆ และสร้างความภาคภูมิใจให้กับเด็กๆ ที่เด็กๆสามารถทำของเล่นได้ด้วยตนเอง อีกทั้งยังเป็นการช่วยผู้ปกครองประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆในการซื้อของเล่นนะคะ
วันนี้คุณครูก็มีคำศัพท์มาให้เด็กๆ1คำนะคะ ได้แก่คำว่า doll เรามาสะกดไปพร้อมๆกันนะคะ D O L L อ่านว่า doll แปลว่า ตุ๊กตานะคะ
กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะเด็กๆ กิจกรรมสร้างสรรค์ของเราในวันนี้ คุณครูเบส จะให้เด็กๆประดิษฐ์แตรช้างนะคะ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ก็จะมีหลอด ปากกา กาว และกระดาษสีนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตัดกระดาษให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็พับตรงนี้เข้าไปนะคะทำให้เหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็ติดหลอดลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ทากาวนะคะ บริเวณข้างๆนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ให้เท่าๆกันเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เอา งวงช้างนะคะที่เราตัดเป็นสี่เหลี่ยมแบบยาวๆนะคะ มาติดลงไป แล้วก็ติดหนึ่งอันทับลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็พับหูลงมาค่ะ ทั้งสองข้างให้เท่าๆกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็นำตาที่เราตัดเรียบร้อยแล้วมาติดนะคะ เป็นตาช้างนะคะสองข้างให้เท่ากันเลย แล้วก็ทากาวบริเวณหูนะคะ แล้วก็ติดงาช้างลงไปค่ะ สีขาวเท่ากันสองข้างนะคะ หลังจากนั้นนำปากกาเมจิกนะคะ หรือสีที่เด็กๆมีอยู่นะคะ มาขีดขีดขีดลงไป แล้วก็นำปากกามาวาง แล้วก็ม้วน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 เข้ามาแบบนี้นะคะ จากนั้นเด็กๆลองเป่าดูค่ะ เด็กๆก็จะได้แตรช้างแบบนี้นะคะ เมื่อเด็กๆสร้างสรรค์ผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆลองตั้งชื่อผลงานของตัวเองดูนะคะ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาอวดคุณครู มาโชว์เพื่อนๆด้วยนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ